ท่านผู้ชมตอนนี้เนื่อหมาจันทาก็จะพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องวิธีการท่องหาปูหินดวยท่านผู้ชมวันนี้เขาเอามาอยู่กับท่านของเขานะท่านเขาซื้ออย่างเนาะซีติงท่านเต้ผู้ที่พาไปไป,ปไปอ้อยกระปูเนะาะเพื่อนจะพาเขาไปเพื่อนจะอ้อยเขาด้วยวิธีนี้เนาะอันนี้เพื่อนจับอยู่นี้ไอ้เพื่อนแนะนําเลยว่ามีอย่างไดด้วเพราะนี่เป็นเนื่อนเนาะ เป็นเนื้ออ่อยมันเป็นปาทูละไม้นี้เป็นไม้นี่คล้ายๆคือไม้นิ่ปิ้งไก่ไน,นะเป็นไม้ป้องสนิดนึงและทั้งหัวนี่ก็เป็นตอกมัดคล้ายๆคือเอาปิ้งป่าเลยนะคล้ายๆเขเอาปิ้งป่าเลยคนจะเอาแบบนี้่นเห็ดมาแบบนี้1ิบกดสิบุกิบกดอันนะแล้วเพิ่งกระจาไปอ่อย ไปอ่อยไปป้อยใช้น้ำน้ำมันเพื่อให้กระปูมากินนะเอาท่านผู้ชมเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยเอาเลือกไส้บ้นใดอะที่เหาเอาง่ายที่สุดอ่ะฮะเปนบ้นใดอ่ะถ้ามันจะมันมีทอบก้อนหินโอ้ห้าเสียก้อนวางบ้อนอาแขนไดนึงแต่ว่าให้มันมีเป็นก้อนหินเอาลายได้หนึ่งเพื่อว่าให้มันออกมากินอ้อมมากินเท่าจังมีอ่ะไอ้จับเอาใส้ใส้เป็ด้วยนี่แหละเอาหินเต็งไว้ แล้วแต่เหมาะสมอืออือแล้วออากมาแล้วก็ใช่ไหมประมาณมั้งสิบห้านาทีหรือสานาทีก็มากกินแล้วแต่นคนใดมี<อ>ประมาณสิบห้าหาซานาทีเขาก็มายามเอาเนะาะเทวาเนาะโอเค ล่างไส้ไปเรียบร้อยแล้วแล้วเขาจะพากันไปยามอีกประมาณสิบห้าสิบห้านาทีเขาจะพากันออกพยายามนะท่านผู้ชมเนาะเอ้าโอ้ไม่ระอว่านี่โอ้ไปแล้วไปแล้วเฮ้นี่กูกูฮครับเลย กินกินตัวนี้บกินกกินกินกินูเฮ้ยูโอ้มาได้แล้วตัวนึงเงาะอาตั้า Por ให้บ่เอาไว้ประานมนั่นน่ะฮะอเอา้นคลิกแล้วทำ <c oughs> มุสุนะ Okay, what I

ô xin này ô đây cái nó chân à chị lòng chắp luôn nữa yeah. thẳng xuống long chắp luôn nữa เร็วทำไปเร็วฮ่าฮ่าเนี่ปูหินท่านผู้ชมปูหินเป็นปูที่แซ่บมีื่อเสียงดงดังนะส่งก็ขายต่างประเทศพุนก็มีปูสชนิดนี่อาตอนนี้การมันกลางนึงหายไปเนาะเอา๊เอาลงเลยบ่ลงลงลงคล้อมึงหรือป พักเลยอาจารย์ครับไปต่อท่านผู้ชมรตัวน้อยตัวน้อยก็ลองกั 什么事啊！ วัดแล้วะปะวัดแล้วปะปัจจุบันนี้ยามมาได้ยามมันวัดแล้วเนาะเออตัวนี้บุ้งเนาะยามมันวัดแล้วได้จักรตุ๊บมันสิบปลาทเลยได้สิบบาตัวสิบกว่าตัวท่านผู้ชมนี่น mm -hmm. ลำน้ำนี่เคิร์นว่าลำน้ำอย่างนี้นะเลอประดุดโอ้โ,โ,อโเดือูเต็มคลองเลยครับ สองข้างนี่เขาเอิญไม้ที่เอว่าป้าไม้ขมนะไม้ขมก็เป็นไม้ป้องชนิดหนึ่งจะขึ้นเป็นลำเป็นกกเดี่ยวคูกเดี่ยวไปเลยบ็คือบ่คือไม้ป้องคือกับไม้ไผ่ไม่ซอดไม้ขมชนิดนี้จะจะขึ้นเป็นกกเป็นลำกกไท่กก,กมันเลยเสนอท่านผู้ชม